นิสสันเปิดตัว นิสสัน Kicks e-Power Gen สอง พร้อม Ambassador คนใหม่ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ในคอนเซปต์ New Excitement on the Road ประสบการณ์ใหม่ คันนี้ใช่เลย นิสสันมอเตอร์ประเทศไทย เปิดตัว นิสสัน Kicks e-Power ใหม่ รถ Compact เอส ยู วี รุ่นล่าสุด ที่มาพร้อมสมรรถนะที่มากขึ้น กับเครื่องยนต์ e-Power Generation ทู และเทคโนโลยีความปลอดภัยเต็มพิกัด ซึ่งรถยนต์รุ่นนี้ผลิตขึ้นจากฐานการผลิตของนิสสันในประเทศไทย และส่งออกสู่ประเทศญี่ปุ่น รวมถึงประเทศอื่น ๆ ขณะเดียวกันได้แต่งตั้ง Ambassador คนใหม่ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ภายใต้แคมเปญประสบการณ์ใหม่ คันนี้ใช่เลย หรือ New Excitement on the Road โดยบุคลิกที่น่ารักสดใสมีเสน่ห์ รวมถึงไลฟ์สไตล์ของใบเฟิร์นที่สอดคล้องกับบุคลิกที่กระฉับกระเฉง ปราดเปรียวของรถยนต์นิสสัน Kicks e-Power ใหม่นั่นเอง พร้อมกันนี้ ทางนิสสันได้เปิดโอกาสให้คณะสื่อมวลชนทุกแขนงที่สนใจ ได้ทำการทดลองขับเพื่อพิสูจน์สมรรถนะของรถยนต์รุ่นใหม่นี้กันอีกด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ สามารถติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมของผู้จำหน่ายนิสสันทั่วประเทศ Call Center ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท นิสสัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช